วีออส ออโต้ซิ่งค่างวด มอเตอร์ไซค์มือสองพี่น้อง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเสี่ยยะบ้านท่า จัดให้อีกแล้ว สวัสดีครับผม นี่นี่นี่คือเก๋ง วีออสปี สองพันสิบห้า หนึ่งจุดห้า E Auto ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน แม็กโรโลซิ่งซิ่งพี่น้องจ๋าเกียร์ออโต้ภายในสวยกิบกับค่างวด หนึ่งพันห้าร้อย บาท โอ้โห จะถูกไปไหน โอ้โห นี่ เงินเดือนหมื่นกว่าบาทก็ซื้อได้ แก๊ปหลังอากันแก๊ป
สปอยเลอร์ สปอยเลอร์
เออสปอยเลอร์หลัง โอ้ยแต่แมนไปรีวิวกับบาซิ่งหลายรถรับประกันเลยสวยบางเดิม รถไม่ติดแก๊สไม่เขียวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกาไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ตัดต่อเลขคัสซีไม่ต่อต่อเลขตัวทำไม่ไม่แจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเปลี่ยนเล่ม เลขไม้เจ็ดหมื่นโลกุญแจเป็นรีโมทพี่น้องจ๋าโคตรสวยป๊าดในตัวนี้ไปโคตรคุ้มกับค่างวด หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วปีนี้ไม่ต้องผ่อน โอ้โห นอกจากค่างวดถูกแล้วปีนี้ไม่ต้องผ่อน ยังไงเสี่ยเริ่มผ่อนหนึ่งมกราหรอไม่ใช่
ยังไง เออ
นี่มันอีกสิบกว่าวันเองก็ปีใหม่แล้ว เอาไปผ่อนอย่างเงี้ย มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขับฟรีไปเลย สอง เดือน สาม เดือนกว่าพี่น้องจ๋า ดูห้องเครื่องสิโคตรสวยเครื่องโคตรเงียบ เครื่องโคตรนิ่ง เครื่องโคตรใส ร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมมอกอยู่ครบจบศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวเสี่ยยะจัดให้กับค่างวด หนึ่งพันห้าร้อย บาท บัตรประชาชนใบเดียวผ่อน หนึ่งพันห้าร้อย หกเดือนแรก หลังจากนั้นค่างวด สี่พัน ห้าพัน ตลอดสัญญา เสี่ยยะจัดให้อีกแล้ว มักคันนี้ชอบคันนี้ พิมพ์คำว่าแก๋วแก๋วแก๋วแชร์ไปพี่น้องจ๋าแจ๋ว